สวัสดี FC ทุกคนก็ วันนี้ก็มาลงสูตรระยะสั้นๆให้ดู มันแค่เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันใดๆที่ผิดกฎหมาย มันแต่ว่าทุกคนต้องจำเอาไว้นะเพราะว่ามันทำสูตรอะไรแบบนี้มันสวรรค์ไม่เคยเข้าข้างเรานะจะบอกให้นะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยล่ะก็คือทีนี้ก็ทำมา ก็ เดี๋ยวดูนี่เลย รางวัลที่หนึ่งเนาะ ก็เอา863ตั้งเนี่ย863ตั้งแล้วก็8บวก3เท่ากับ11ลงตัวนี้6บวก1เท่ากับ7ใส่ตัวนี้3บวก7เท่ากับ10ก็คือใส่0ตัวนี้ แล้วก็เอา170มาตั้งแล้วก็บวกกันนะก็ได้933แล้วก็3เนี่ย บวกกับ3ตัวของมันเอง แล้วก็บวก2เท่ากับ8ได้8แล้วก็ นับไปอีก2ก็คือ0แล้วก็มาจับคู่กันก็คือได้09เนี่ย09เนี่ยเห็นไหม มันออก209เนี่ย แล้วก็นี่ก็เหมือนกันเอา209มาตั้งแล้วก็ได้เท่ากับ111 110เนี่ย มาตั้งกันบวกกันได้319ก็ลองไปบวกกันเอาเองนะ แล้ว9นี้9บวก9แล้วก็บวก2เท่ากับ0กับ2มันได้เท่ากับเนี่ยได้ อะไร9บวก9เท่า18 8บวก2เท่ากับ10ก็คือ0กับ2เนี่ย แล้วก็มาจับคู่กันก็คือได้ มันออกเท่าไหร่23นี่ไง23ก็คือ2เนี่ย3ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันตั้งเหมือนกันเลยเนี่ย มันเนี่ย9 9บวก9เนี่ยบวก2มันก็เท่ากับเนี่ย0กับ2เหมือนเดิม แล้วเลขที่ออกก็คือนี่700เนี่ย0อันนี้ก็คือ0 ก็งวดวันที่16เดือน2 68ก็คือ0 0ตัวนี้เนี่ย0บวก0บวก2จะเท่ากับ2กับ4เนี่ย2 2มาจับคู่กับ4ก็คือ2 4 2จับคู่กับ7ก็2 7 4จับคู่กับ4ก็4 4 4จับคู่กับ7คือ4 7นี่ มัน จะออกหรือไม่ออกไม่รู้นะ แต่ว่า ก็แค่ไม่ต้องซื้อเยอะซื้อแค่นิดๆหน่อยๆพอนะ เพราะว่าส่วนมากอ่ะ สวรรค์ไม่เคยเข้าข้างหรอกถ้าเราทำสูตรอะไรมาอย่างเงี้ยส่วนมากถ้าลงปุ๊บแล้วมันหลุดทันทีเลยนะนี่คือเรื่องจริงเลยนะจะบอกให้ ก็คืออันนี้ตัดสินใจเอาเองแล้วกัน อันนี้แค่ลองมาทำให้ดูก่อนเนี่ยประมาณนี้นะก็รอดู ว่างวดหน้าเนี่ยมันจะเข้าไหมก็นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมเพราะว่าส่วนมาก ทำมาเราส่วนมากเราทำมาถึงแม้มันจะเข้ามาดีดีแบบนี้แหละแต่พอเรา จะเอาจริงๆอ่ะมันไม่เข้าให้นะก็ ทุกคนต้องตัดสินใจเอาเองแหละ อันนี้แค่เป็นแนวทางเฉยๆนะ นี่แหละ24 27 44 47ก็ ลองดูแล้วกัน ก็นี่แหละก็ให้ทุกคนไปลองไปคิดดูก็ได้ ก็วันนี้ก็เอามาลงไว้แค่นี้แหละ